คุณผู้ชมที่มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงและอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคภูมิแพ้ตั้งใจชมช่วงนี้ให้ดีๆนะคะ จะได้รู้จักวิธีการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรงและปราศจากโรคภัยค่ะ พอมาได้รับการฉีดยามาได้รับการรักษารู้สึกชีวิตประจำวันของเราดีขึ้นไหมคุณช่อผกา
ดีขึ้นมากเลยค่ะ รู้สึกมีความหวังในชีวิตว่ายังอยู่ในโลกนี้ได้อีกต่อไป มากค่ะ
อ๋อ
ได้เข้ามารักษาในโรงพยาบาลรามานี้แล้วก็ เริ่มเข้ามาก็มีความหวังแล้วค่ะ
ค่ะจะได้ไม่ต้องแบบคัน
ค่ะ
แล้วใช้ลำบากเนาะ
ค่ะแล้วค่ะค่ะ
อืม
คิดว่าคงมารักษาโรงพยาบาลนี้ เออถูกทางแล้วค่ะ
อืม
ถูกทางกับโรคที่ตรงกับโรคที่เป็นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ คุณแพทย์อาอาจารย์ทุกท่าน
ค่ะ
มีความรู้ความสามารถดีทุกท่านและตั้งใจรักษา ผู้ป่วยทุกท่านดีมากสำหรับดิฉันเป็นคนไข้ที่
อื ม
เป็นโรคหอบหืดและภูมิแพ้ไรฝุ่นที่เป็นรู้สึกว่าเป็นมาก
ค่ะ อืม
มีอาการมากรุนแรงมาก
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้คือจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะหลังจากที่ได้มีการรักษามาถึงตรงนี้แล้ว
ค่ะ
ก็ตอนนี้อาจจะถ้าปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ ยาควบคุมได้แล้ว ตอนนี้คุณช่อผกาถือว่าโรคสงบ
อืม
ควบคุมได้ใช้ชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
นะคะ ออกแรงทำงานกิจวัตรได้ไม่มีอาการระหว่างวันแทบไม่ต้องใช้ยาขยายหลอดลมเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่แนะนำว่าต้องเลี่ยงอะไรใช้ชีวิตปกติ เพียงแต่ว่าใช้ยาสูตรสม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังคงต้องหลีกเลี่ยงไรฝุ่นเหมือนเดิม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะคุณหมอคะนอกจากเรื่องของยาแล้วอย่างอื่นช่วยเสริมได้ด้วยไหมคะเช่นการออกกำลังกายหรือการรับประทานอาหารนะคะ
คือสำหรับโรคภูมิแพ้ถ้าเป็นทางเดินหายใจนะคะ การออกกำลังจะช่วยได้เมื่อโรคสงบแล้ว
ค่ะ
ออกกำลังให้เหมาะสมกับร่างกายคือไม่ให้หักโหม
อืม
เพื่อเพิ่มความทนทานของปอดและหัวใจเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้ทำให้โรคหายไป แต่ทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนอาหารเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรง แต่การรับประทานวิตามินให้เพียงพอจะช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือรับประทานอาหารห้าหมู่
อื ม
แต่ว่าวิตามินต้องครบถ้วน
ค่ะ
นะคะ
อ่าแล้วอย่างนี้คุณช่อผกาได้ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
เริ่มออกกำลังกายแล้วค่ะตั้งแต่
ออกกำลังกายอะไรเอ่ย
ออกกำลังกายคือเดิน
อืม
เดิน ค่อยๆเดินเดินช้าๆเริ่มเริ่มเดินเพราะว่า
ค่ะ
อาการเหนื่อยเริ่มดีขึ้น
อ
ที่หืลังจากได้ยา
ม ค่ะ
ได้ยาฉีด
ค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นแล้วก็ได้ยา
อืม
สูตรสไปริว่าจาก
ค่ะ
อาจารย์ธีรศักดิ์ค่ะซึ่งเป็นอาจารย์ทางปอดค่ะ
ค่ะค่ะ อื
ซึ่งอาจารย์พินทิพย์ได้ส่งพบอาจารย์
ม
อืม
ปอดแล้วอาจารย์ธีรศักดิ์ได้ให้สไปริว่าตัวสุดท้ายซึ่งสูตร
อืม อืม ค่ะ
คู่กับซิลิไทตอนเช้า
อืม
ซิลิไทสูตรสองครั้งสไปริว่าสูตรหนึ่งครั้ง
ค่ะ โอ้นี่จำแม่นเลยนะ
จำแม่น
ต่อหนึ่งวัน
เออ ค่ะ
แล้วก่อนไปทำงานแล้ว
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเหมือน ภาวะ สภาพอาการดีขึ้นมากเลยค่ะ
อืมเราก็แบบรู้สึกเนี่ยออกกำลังกายได้แล้วเนาะ
ออกเริ่มออกกำลังกายได้แล้วขึ้นบันไดได้ห้าชั้นก็รู้สึกว่าเหนื่อยน้อย
อืม อ๋อค่ะ
ลงค่ะแล้ว แล้วก็ ไม่แทบไม่ต้องใช้ยา พ่นตัวเสริมค่ะตัวเสริมคือบิโลดูออนค่ะ
อื ม ค่ะค่ะ
เสริมเวลาทำงานแล้วเหนื่อย
อืม
แทบไม่ต้องใช้เลยค่ะ
อืมเนี่ยสีหน้าสดใสแบบนี้ต้องบอกว่ายินดีด้วยเลยเนาะมารักษาแบบนี้แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตดีขึ้นจริง
ค่ะ
ชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะและมีความหวังบ้างค่ะ
อืม
มีความหวังขึ้นมากมากเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ยินดีด้วย
และอาจารย์อาจารย์ทุกท่านที่มาได้รับการรักษา ทั้งสี่ท่านรู้สึกว่า
ค่ะ
อาจารย์จะ ตั้งใจรักษาและมีความปรารถนาให้
อืม ค่ะ
ผู้ป่วย
หายเออ
หายจากโรค ที่มารับการรักษา
แน่นอนอาจารย์ก็ต้องอยากให้หายอยู่แล้วนะคะ
ใช่
แล้ว และอาจารย์ใจดีด้วย
ค่ะ
อาจารย์ใจดีด้วยค่ะ
นี่แหละอ่าละค่ะถ้าอย่าง
ค่ะ
และและและพยาบาลและ
นั้นค่ะ
พนักงานเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ได้ได้ได้ให้การต้อนรับดิฉันดีมากค่ะ
อืมค่ะก็รักษาที่นี่ต่อไปให้จบคอร์สจะได้
ค่ะ
ค่ะ
หายดีขึ้นกว่านี้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวช่วงท้ายให้คุณหมอฝากดีกว่าถึง
ค่ะ
ค่ะ
ถึงคนที่ตอนนี้เนี่ยสงสัยว่าตัวเองอาจจะเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
นะคะหรือว่า ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะคะให้จะมีการวิธีการดูแลป้องกันตัวเองหรือว่าจะมารักษาอย่างไรนะคะฝากคุณหมอเชิญชวนคนทางบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะคือโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อย
ค่ะ
บอกได้เลยว่าหนึ่งในสามของประชากรทั่วไปมีอาการของภูมิแพ้
ค่ะ
ที่พบบ่อยที่สุดสังเกตง่ายมากอาการทางเยื่อบุจมูกตาหูปาก
ค่ะ
จะเริ่มจากคันจามมีน้ำมูกไหลน้ำตาไหลคันหูก็นับนะคะคันเพดานปากอันนี้เป็นเริ่มต้นของภูมิแพ้
ค่ะ
วิธีปฏิบัติตัวง่ายมากก็คือสารก่อภูมิแพ้ที่พบบ่อยที่สุดที่เราแพ้คือไรฝุ่น
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นเกสรดอกหญ้าแล้วก็สัตว์เลี้ยง
ค่ะ
อันดับแรกจัดการห้องนอน ถ้ารู้ว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้ยังไม่ต้องเสียเวลามาพบแพทย์นะคะ จัดการห้องนอนก่อน เอาผลิตภัณฑ์ที่เก็บฝุ่นออกนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นรักษาตัวเองถ้าต้องใช้แนะนำใช้ยาต้านฮิสตามีนรุ่นใหม่
ค่ะ
ที่ไม่มีผลต่อการนอนหลับนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้นลองสังเกตตัวเองว่านอนไม่เต็มอิ่ม ทำงานแล้วรู้สึกไม่สดชื่น อันนี้แนะนำมาพบแพทย์ เพราะหมอจะแนะนำให้ทดสอบแล้วก็ให้ยารักษาที่เป็นสเตียรอยด์เฉพาะที่ อันดับสุดท้ายคือใครก็ตามที่เป็นภูมิแพ้หมั่นสังเกตตัวเองนะคะว่ามีอาการโรคหืดเริ่มต้นหรือเปล่า
ค่ะ
อย่าปล่อยให้เป็นรุนแรงเพราะว่าจะรักษายากมากอย่างของคนไข้คุณชอบประกาศต้องพบหมอถึงสามสาขาสี่ท่านกว่าจะทำให้อาการดีขึ้นอย่างทุกวันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันใช้ระยะเวลาแต่ถ้าเราสังเกตตัวเองแล้วมารักษาเร็วรักษาง่ายกว่าเยอะแล้วมีสิทธิ์หายขาดนะคะอาการที่แนะนำคือสี่อาการเน้นอีกทีคือหนึ่งไอโดยเฉพาะกลางคืนหรือเวลาที่ออกแรงเพียงเล็กน้อยสองหายใจแล้วเหมือนมันไม่เต็มอิ่มนะคะสามคือมีเสียงวีดในปอดเวลาหายใจอันสุดท้ายคืออาการหอบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในนี้ถือว่าเป็นอาการโรคหืดแล้วให้มารักษาได้เลย
ค่ะ
นะคะ
อ่าโอเคค่ะก็ย้ำกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับอาการต่างๆที่คุณหมอบอกมานะคะระมัดระวังให้ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะอย่าประมาทเด็ดขาดเพื่อที่จะได้รักษาให้ได้ทันท่วงทีแล้วก็หายขาดอย่างที่คุณหมอบอกไปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะทั้งคุณหมอนะคะทิชาแล้วก็คุณช่อปากาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของรายการเรียนรู้สู้โรคแล้วนะคะไว้มาพบกับออมได้ใหม่กับสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะจะมีโรคอะไรมีสาระความรู้อะไรดีๆมาฝากกันอีกติดตามได้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
การออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรที่จะออกกำลังกายแบบหักโหมจนเกินไปนัก เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ